มาอัปเดตข่าวสารในวงการฟุตบอลไทยนะครับมาดูที่ข่าวการย้ายทีม
ครับ
นะครับล่าสุดนะครับอีกหนึ่งคนที่ได้ไปค้าแข้งอยู่ในเจลีกประเทศญี่ปุ่นนะครับแต่เป็นในระดับ J2 บ้างนะครับก็คือจักริดลาภตระกูลนั่นเองนะครับดาวรุ่งของทีม
ครับ
BGFC
ใช่นะครับผมก็ไปเซ็นสัญญานะครับกับทีมโทคุชิมะวอติส
ครับ ครับ ใช่ครับ
เป็นทีมในระดับ J2 นะครับผมซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นคนที่2ของทีม BG
ใช่ครับ
นะครับที่ไปโดยฤดูกาลที่แล้วนี่ก็มีไป1คน
ใช่ครับก็ไปต่อจากชวัฒน์ วีรชาติที่ฤดูกาลที่แล้ว BG ส่งไปให้กับทีมเยาวชนหรือว่าทีมสำรองของทีมเซโซโอซาก้าที่เป็นพันธมิตรกันนะครับก่อนที่ในปีนี้จะกลับมาร่วมทีม
ครับ ครับ
BG ทำให้ปีนี้ BG ก็ส่งคนนี้ไปแทนนะครับแต่ไม่ได้ไปอยู่กับทีมเซโซโอซาก้ามาอยู่กับทีมวอลติสใน J2 เพราะมองว่า น่าจะเล่นได้ในระดับ J2 เพื่อที่จะพัฒนาต่อไปนะครับเพราะว่า
ใช่
J1 อาจจะเป็นลีกที่แข็งแกร่งสำหรับดาวรุ่งรายนี้มากเกินไปนะครับก็ต้องให้ทำให้ต้องพัฒนากับ J2 ไปก่อนสำหรับจักริดนะครับ
ใช่ ใช่ครับผมจักริดเองเขาก็มีการเปิดเผยความรู้สึกเหมือนกันนะครับก็บอกว่าก็ดีใจนะครับที่ได้ไปเล่นที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็หลังจากนี้ไปเขาคงต้องทำงานอย่างหนักนะครับเต็มร้อยทุ่มเทอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็บอกว่า
ครับ
เขาเองก็เพิ่งไปอยู่ที่เมืองโทคุชิมะไม่กี่วันในตอนนี้เดินทางไปแล้วนะครับผมก็บอกว่าก็ได้ยินว่าเป็นเมืองเล็กๆแต่พอไปถึงเขาบอกว่ามันไม่ได้เล็กสำหรับ
ครับ ครับ อืม
ตัวเขานะครับมันเป็นเมืองที่ใหญ่แล้วก็สนามซ้อมรวมไปถึงอะไรต่างๆของทีมนี่ต้องบอกว่าบรรยากาศดีมากนะครับผมเพราะฉะนั้น
ใช่ครับส่วน
ครับ
ตำแหน่งการเล่นเนี่ยก็เมื่อฤดูกาลที่เราเล่นอยู่กับ BG ก็เล่นตำแหน่งริมเส้นด้านซ้ายคล้ายๆกับชนาธิปเหมือนกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับไปอยู่กับวอร์ทิสก็เหลือถ้าเกิด มีการปรับตัวเข้ากับฟุตบอลเจลีกได้เนี่ยก็น่าจะเล่นได้เหมือนกัน
ใช่นะครับผมก็ต้องรอติดตามดูนะครับว่าผลงานของเขาจะเป็นยังไงนะครับจะสามารถแจ้งเกิดในเวที
นะ
J2 ได้หรือไม่นะครับเพราะว่าช่วงหลังๆนี้นักเตะไทยก็ไปหลายคนนะครับผมที่ประสบความสำเร็จก็มีไม่กี่คนนะครับผมคนที่ไป
อือฮึ
อยู่ในทีมสำรองทีมอะไรก็ไม่สามารถก้าวขึ้นสู่ชุดใหญ่ก็มีเยอะเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับก็เป็นกำลังใจให้กับเยาวชนไทยรายนี้นะครับกับการไปค้าแข้งที่ J League ถึงแม้ว่าจะเป็น
ครับ
J2 นะครับแต่ก็สามารถที่จะพัฒนาเพื่อที่จะ อนาคตก้าวขึ้นมา J League ก็ได้นะครับ
ใช่ครับผม